อืม อืม โอ้ กลัวปลาค่ะน่ะ อืม นั่นน่ะ ปลาเป็นกลุ่มเลยนะ นั่น นั่น ปลาอยู่ใกล้ๆเขาเป็นกลุ่ม แต่เขาไม่กล้ากินนะ <laughs> นั่น นั่นน่ะ ปลาเยอะแยะค่ะน่ะ ลอยเป็นกลุ่ม แต่เจ้าตัวเงิน นิ่งค่ะนี่ นิ่ง ไม่กิน ปลาล้อมหน้าล้อมหลัง อืม นั่นปลานะคะนะ ปลาอยู่ใกล้ใกล้เขา นะ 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 นั่น โอ้ยลมมากเลย ลมแรงมาก ปลา ปลาเต็มเลยค่ะนะ นะ แต่เจ้านี่ <laughs> นิ่งมองอย่างเดียวค่ะ นะ นะ จ้องอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้จริงอย่างที่คิดนะ นู่นนะปลานะ ปลาเต็มเลยค่ะนะ จับปลาไม่ได้สักกระตัว นั่น <laughs> มองใช่เลยค่ะ มองปลาใหญ่ มองปลาอยู่ในรากไม้น่ะ ไม่ออกมาเลย โอ้ ดูนกขาวตัวนี้อีก คนละตัวค่ะ ดู ดูหัวเขาไม่เหมือนกันนะ คนละตัว นะ เนี่ย ดูนะ ดูขนที่หัวนะไม่เหมือนกัน นะ เหมือนมีผมอ่ะ มันมีผม มันมีเส้นผม คนละตัวกัน โอ้เดินไวมาก นู่น ตัวนี้จ้องปลาค่ะ ตัวนี้ไม่เก่ง ไม่เห็นได้ปลาสงสัยจะเป็นตัวที่ ออกไปกลางบึงแล้วกลับเข้ามา นี่ตัวเล็ก หาอาหารตามฝั่งจะได้อะไรล่ะ <laughs> ไม่ไม่ว่องไม่ไวเหมือนทุกตัว ตัวนี้เชื่องช้ากัน อืม อู้หาง โอ้ โอ้โห ได้กินอะไรไหม โอ้ปลาใหญ่ เออปลาใหญ่อยู่ใกล้ๆเขาค่ะ นี่ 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 เนี่ย เนี่ย ปลาอยู่ใกล้แค่นี้ ปลาก็ตกใจหาง หางเขายาว ยาวมากกัน นู่น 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 อืม โอ้กลุ่มปลาตะเพียน กลุ่มปลาตะเพียน กลุ่มปลาตะเพียนก็กำลังออก ไม่ว่องไวแล้วสงสัยแก่แล้วตัวนี้ ช้ามาก อืม เอาปลาอยู่ข้างหน้าค่ะนั่น นั่นกลุ่มปลาตะเพียนนะอยู่ข้างหน้า ใกล้ๆเอง นั่น <laughs> เสียงย่าน้องคุณ <laughs> กันเลย นั่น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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา อ้าปากได้กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะหงอย ดูเงาหงอย โน่นปลา ไม่ใช่ปลาไม่เยอะนะคะปลาเยอะจริงๆแต่เขาจับไม่ทัน <laughs> แต่ตัวเขาก็น่ากลัวมาก ตัวเขาเนี่ยนึกว่าจะเจ๋ง นั่น นั่นนั่น หรือว่ายังไม่เจอบทที่เขาวิ่ง ที่เขาไล่เนาะ เห็นแต่ เห็นแต่ตอนที่เขาเชื่องช้า ปลาเยอะนู่นปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ เป็นแถวอยู่ข้างหน้าเขาก็ใช่ปลาหมดนะคะ นั่น นู่นนู่นเห็นไหมคะกลุ่มปลาตะเพียน โอ้โห <laughs> ตกใจปลา กำลังมองตัวเงินตัวทองอยู่ปลาดิ้นพอดี ตกใจค่ะ เนี่ย ปลากลุ่มนี้ดิ้น ตามฝั่ง อ้าวเขาจะขึ้นมาทำไมล่ะนั่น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 อุ้ยได้ปลาว่าแต่เขาไม่เก่งเขาก็เก่งเขาได้ปลาค่ะนั่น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  ว้ายคุณยายดูผิด <laughs> ดูเขาผิด อ่านั่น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 จิกแล้ว นั่นนั่น โอ้คุณยายนี่ ดูเขาผิด โอ้เขาก็เป็นนักล่าเนาะ โอ้คุณยายดูเขาผิดจริงๆค่ะ มองไม่ทันเลยเขาเอาปลาไวมาก แต่ตอนไปดูเชื่องช้ามาก โอ้ไวมากเลยค่ะ โอ้โห ปลาดุกซะด้วย โอ้ อืม ไวจริงๆ คุณยายไม่ทันเลยค่ะ เมื่อกี้ โอ้ยมัวแต่ไปดูปลา ไอ้ปลาที่เป็นกลุ่ม แต่มองมาทางนี้เขาได้ปลาแล้ว <laughs> แต่กี้ยังว่าเขาไม่เก่งอยู่เลย อืมเรียบร้อย ไวมากค่ะไวไวมากค่ะ โอ้ อืม กลืนไปแล้ว นู่น โอ้ เสียง โอ้ โอ้ ไม่ต้องมองมา นุ่นหัวปลาเป็นแถวเลยค่ะนะตามฝั่ง นู่น นู่น ย้อนแสงมากเลย นั่น อ่าอ้าปากขึ้นมา อ้า <laughs> นิ่งแหละ ดูเขาจะไปไหนต่อ อย่า <laughs> อย่ามาทางนี้นะ หลบอยู่หลังต้นไม้ อืม ทำไมทำท่าแบบนั้นนะ อ่า อืม <laughs> หาอาหารต่อแล้วมั้ง โอ้ เอาดูดูดูปลากลุ่มปลาอยู่ข้างหน้า กลุ่มปลาตัวเล็ก กลุ่มปลาตะเพียนปลานิลค่ะอยู่ข้างหน้าเขาน่ะ โอ้ยคุณยายก็คอแห้ง ปลาก็ย้อนแสงด้วย ดูดูเขาจะได้ปลาอีกไหม กินทางไหนก็มืด ชูคอ ยกคอขึ้นสูงแล้ว มองหาปลาเนาะ อู้ท้อง นู่นนะคะ จะไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย นู่นนะนู่นนะกลุ่มปลา กลุ่มปลาอยู่ข้างหน้าเขาอะ โอ้โห นิ่งแล้วทีนี้ จะไปต่อหรือจะกลับดูดิ <laughs> อ้าว โอ้โห นู่นเลยค่ะโอ้โหปลาอยู่ข้างหน้านั้น มุ่งหน้าไปแล้วไปแล้ว ปลาก็เยอะ ตามฝั่ง ฝนจะมาค่ะฝนจะมา โอเคนะคะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงค่ะ ฝนจะมานกกาก็ร้องลั่นเลย ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าฝากกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าดูฟ้า ฝนจะมาค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้ว โอ้เสียงฝนทางโน้น